โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมขึ้นชวัฒน์ในเกม One Piece Fighting Path นั่นเองนะครับผมซึ่ง ขออภัยทุกคนด้วยที่ห่างหายกันไปนานนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ผมติดเรียนด้วยนะครับหนึ่งเลยแล้วก็ผมเล่นกิจกรรมของเอสอยู่นะครับซึ่งตอนนี้ได้แค่21 เศษเองนะครับผมปั่นมา 3-4 วันละ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาอธิบายการเล่น กิจกรรม S หมัดอัคคีว่าเฮ้ยทำยังไงมันถึงจะได้วะนะครับผม S ร่างนี้นะครับเป็น S ที่ ใครที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยผมแนะนำให้ทำเลยนะเป็นตัวละครที่เหมาะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ควรค่าต่อการ เล่นกิจกรรมนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้มันค่อนข้างที่จะโหดควรจะมีไว้ประดับ ID นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาอีกเมื่อไหร่นะครับสำหรับตัวละคร S นะครับผมโอเค S ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูระดับกันก่อนนะครับคลิปอาจจะลงช้านะครับผมS ตัวนี้นะครับสังเกตได้เลยนะครับว่าระดับสูงกว่า SS นะครับผมไปติดกับ One Piece Burning Wheel มาเป็นระดับสีฟ้านั่นเองซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเขาเรียกว่า ผมขอเรียกว่าระดับ ขอเรียกว่าระดับ UR แล้วกันนะครับผมเป็น SUR นั่นเองนะครับผมหรือจะเรียก SSR หรือจะเรียก S Limited แล้วแต่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรา มาดูเรื่องของการเล่นกิจกรรม S ซึ่งอ้าวชิต โอ้ถ่ายคลิปทีไรเน็ตกากทุกทีเลยทุกคน เดี๋ยวรอเน็ตสักครู่นะครับ โอเคเน็ตมาแล้วครับผม กิจกรรมของ S นะครับจะอยู่ข้างของเมาโก้นะครับกดเข้ามาเลย หน้านี้นะครับพอเรากดเข้ามาระบบจะพาเราเข้ามาสู่หน้านี้นะครับผมซึ่งหน้านี้นะครับไอ้สามอันนี้เป็นรูปเกาะนะครับซึ่งเกาะเนี่ยคืออะไรครับพี่คือเกาะที่กล่องสุ่ม S เนี่ยมัน drop นะครับผมโอเค ซึ่งทุก มันจะรีเกาะทุก12ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมส่วนอันฝั่งขวานี้นะครับถ้าลายเด้งขออภัยด้วยอันฝั่งขวานะครับ ในหน้านี้นะหน้าแรกนะอันฝั่งขวา quest อันบนเนี่ยจะเป็นเรื่องของ quest กุญแจนะครับขออนุญาตลดแสงนะครับ คือ เมื่อเราเปิดกล่องไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้ quest อันนี้นะครับแล้วก็จะได้กุญแจสีทองมาเพื่อเปิดนะครับผมส่วนอันนี้นะครับผมเป็นของรางวัลนะครับแล้วก็อันนี้รูปไฟเป็นให้ลองเล่น S นะครับผมโอเค ก็เป็น quest นะครับ ถ้าเกิดเราจะสุ่ม S นะครับให้เรากดมาที่อันนี้นะครับแล้วก็ระบบจะพาเราเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ และจะสังเกตได้ว่ารูป quest ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราไปดูมันจะเปลี่ยนไปจากกุญแจเป็น S นะครับผมโอเคซึ่งถ้าเราสุ่มตามที่มันกำหนดเนี่ยเราก็จะได้เศษ S แล้วก็จะได้กรอบรูป S นะครับผมโอเค drop ของนะครับ rate ของเศษ S ที่จะออกเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะครับเพราะว่ามัน rate 55% เยอะสุดเลยนะครับ ซึ่งผมสุ่มมารัวๆเนี่ยก็ได้รัวๆนะครับผม กุญแจนะครับผมกุญแจเงินอันแรกเลยกุญแจเงินนะครับเอาไว้ทำอะไรกุญแจเงินเอาไว้เปิดกล่องนะครับกล่องในที่นี้นะครับจะเป็นกล่องที่สุ่ม ได้ของนะครับหรือว่าสุ่มกุญแจ S นะครับผมกุญแจเงินอันนี้สามารถหาได้จาก quest รายวันนั่นเองนะครับซึ่ง แป๊บนึงนะครับเน็ตกาก เฮ้ยมาดิ โอเคครับผมเน็ตมาแล้วโอเค ไอ้กุญแจเงินเนี่ยจะได้จากกล่องพวกนี้ครับผมเนี่ยก็คือถ้าเกิดเราทำ quest ถึงกล่องเนี่ยก็คือจะได้กุญแจตลอดเลยนะครับผมเนี่ย วันหนึ่งเราจะได้8ดอกนั่นเองนะครับเอาไว้เปิดกล่องนะครับ กล่องในที่นี้ก็จะเป็นกล่องที่อยู่ข้างผมนี่เลยนะครับผมกล่องอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้เอากดไปแล้ว ผมเผลอกดไปแล้วก็จะประมาณนั้นเลยนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมาครับกุญแจทองกุญแจทองนี้เอาไว้สุ่ม S นะครับผมแล้วก็กุญแจทองที่มีอัญมณีสีแดงอยู่ข้างในนะครับก็เอาไว้สุ่ม S นะครับ กุญแจอันนี้เอามาจากการที่เราใช้ผลไม้ปีศาจทองในการซื้อ1ดอกจะใช้200ผลนะครับส่วนกุญแจทองเนี่ยหาได้จาก quest เปิดกล่องเลยนะครับผม โอเค ก็ เดี๋ยวผมจะขอทำ quest รายวันก่อนผมจะเอากุญแจเงิน มาเปิดกล่องให้ทุกคนดูโอเคเดี๋ยวขอตัวสักครู่นะครับผม มีกุญแจอยู่ดอกหนึ่งแล้วนะครับก็ถามว่าทำไมเอาแค่ดอกเดียวคือเวลากูจะหมดแล้วนะครับคือเที่ยงครึ่งเนี่ยเอาจริงๆครูตามเข้าห้องแล้วแต่ว่ากูโดดเรียนไงไอ้เน็ตก็กากนะครับทุกคนโอเค เดี๋ยวผมจะรอให้เน็ตมาก่อนนะครับ โอเคครับผมเน็ตมาแล้ว วันนี้ฝนตกนะครับแล้วก็เน็ตกากด้วยนะ การที่เราจะกดกล่องนะครับก็คือเราก็กดตรงรูปเนี่ยไอ้เครื่องไอ้แว่นขยายเนี่ยกดแล้ว จริงๆมันไม่ค่อยได้นะครับมันไม่ค่อยได้เนี่ยหมายถึงอะไรคือมันไม่ค่อยได้กุญแจของเอสนะครับผมโอเค ก็ สรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมของเอสนั่นเองเดี๋ยวผมขอสรุปเลยแล้วกันกิจกรรมของเอสนะครับส่วนใหญ่โอ้ยเชี่ยฟ้าผ่า คือกิจกรรมของเอสนะส่วนใหญ่นะครับผมมันจะใช้เป็นเรื่องของผลไม้ปีศาจซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งผลไม้ปีศาจเนี่ยผมจะไม่ขอสอนหานะครับเพราะว่า ถ้าเกิดคุณเข้ากลุ่มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิป description คลิปเนี่ยก็คุณก็จะสามารถหาข้อมูลได้เยอะเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์กลุ่มให้นะครับผมโอเคก็สำหรับ คลิปวันนี้นะครับมีเพียงเท่านี้เลยนะครับสำหรับการอธิบายกิจกรรม S นะครับอาจจะลงช้าขออภัยด้วยนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม